สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำ Random นะคะ Random อันนี้นะ จิตวิญญาณ ที่คุณกำลังตามหา อาจจะเกี่ยวกับการ ตามหาจิตวิญญาณ จิตใต้สำนึก จิตสำนึก ตัวตนที่แท้จริงของคุณนะคะ คลิปนี้นะคะ ฉันนะคะกำลังรู้สึกว่า ฉันกำลังรู้สึกว่าตอนนี้มีคนกำลังตามหาอะไรบางสิ่งบางอย่าง มีคนกำลังวุ่นวายสับสนบางสิ่งบางอย่าง บางคนต้องการหาคำตอบ บางคนต้องการคำตอบอะไรบางสิ่งบางอย่าง คลิปนี้เป็น Random นะคะ แล้วก็ฉันเชื่อว่าคลิปนี้จะมีผู้คนที่เข้ามาชมคลิปนี้ นะจำนวนไม่มากนะคะ เพราะว่าฉันทุกครั้งที่ฉันตั้งใจทำคลิปหรือรับส่งพลังงานของจักรวาลออกไปนะคะ ฉันจะอธิษฐานจิตทุกครั้งว่าสำหรับผู้ที่ ตามหา สำหรับผู้ที่ ถึงเวลาสำหรับผู้ที่ ต้องการได้รับคำตอบนี้สำหรับผู้ที่ เชื่อนะศรัทธาหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่จักรวาลอยากจะให้ฉันบอกพวกเขาเหล่านั้นนะคะ ฉันรู้สึกแบบนี้ วันนี้ก็เลยได้เกิดคลิปนี้ขึ้นมา จริงๆมันเป็นการที่ฉันอยากจะพูดบอกกับจิตใต้สำนึกของตัวฉันเองมากกว่านะคะ ฉันอยากจะใช้คำพูดว่าฉันและก็คุณนะคะ คุณในที่นี้อาจจะเป็นจิตใต้สำนึกของฉันอีกคนหนึ่งที่ออกมาข้างหน้าฉันแล้วก็ฟังฉันพูดตอนนี้ หรืออาจจะเป็นคุณที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ เราจะใช้ไพ่ วางไว้นะคะ 1 2 3 จริงๆเราไม่ได้ให้คุณเลือกหรอกค่ะนะคะ เราจะวางไว้แบบนั้นแหละนะคะ แล้วเราก็จะพูดให้คุณฟังเฉยๆนะคะ พลังงานที่1 ถ้าคุณคิดว่าคุณเลือกที่1 หรือคุณเลือกที่2 หรือคุณเลือกที่3 ไว้แล้ว ก่อนที่ฉันจะพูดมาถึงตรงนี้นะคะ เอาละค่ะ นั่นแหละ มันจะเป็นคำตอบในจิตใต้สำนึกของตัวคุณเองว่าคุณอยู่ในระดับแบบไหน แบบกำลังสับสนวุ่นวาย กำลังตามหาสิ่งที่ขาดหายไป กำลังเติมเต็มตัวเองแล้ว หรือกำลังจะคอยช่วยเหลือหรือปลดปล่อยสิ่งที่ดี หรือช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ ในโลกใบนี้นะคะ ช่วยเหลือชีวิตจิตวิญญาณหรือจิตใต้สำนึกของคุณได้สำเร็จเรียบร้อย พร้อมที่ช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ เพื่อให้เขาเรียกว่าอะไรจักรวาลเกตเวย์นี้นะคะ บนโลกใบนี้ได้อยู่อย่างมีความสุข ทั้งหมดทั้งมวลมันเหมือน การที่เราจะใช้ชีวิตอยู่ได้นะคะฉันอาจจะใช้คำพูดกับตัวฉันเองโดยที่เหมือนอาจจะแบบบางครั้งอาจจะไม่เพราะหรืออาจจะเพราะหรืออาจจะไม่เพราะหรือเหมือนฉันอาจจะสั่งสอนตัวฉันเองโดยคำพูดนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะสั่งสอนอะไรพวกคุณนะคะฉันอยากจะอัดไว้หรือพูดให้ตัวฉันเองฟังหรือในจิตใต้สำนึกของฉันฟัง แต่บางสิ่งบางอย่างนะคะ จักรวาลอาจอยากจะบอกว่าให้ฉันได้พูดลงในคลิปเพื่อให้คุณนะคะเป็นผู้ที่ถูกเลือกได้มาฟังคลิปนี้ด้วยเช่นกันก็ได้นะคะเอาละค่ะฉันจะพูดต่อไปนี้นะ สิ่งที่คุณฝันถึงนะคะและหาคำตอบไม่ได้บางครั้งอาจจะไม่ใช่ความฝันในการที่คุณนอนหลับแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็หาคำตอบกับอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะไม่ว่าสิ่งนั้นนะคะมันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะจริงๆบางสิ่งบางอย่างที่เรามาดูดวงไพ่ทาโร่หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะตรงนั้นมันอาจจะเป็นแค่เขาเรียกว่าอะไรอะเครื่องนำทาง นะเครื่องนำทางนะเป็นกุญแจไขชีวิตของเรานะคะแก่นแท้จริงๆนะกุญแจนี้จะทำอะไรคะ จะทำให้เรารู้สึกเหมือนว่าเราอยากรู้นะคะในระดับหนึ่ง ที่สูงขึ้นนะคะ เรากำลังจะตามหาบางสิ่งบางอย่างนะคะที่หัวใจ ไม่เกี่ยวกับสมองนะคะหัวใจ จักระหัวใจของเราพื้นที่ในหัวใจจิตใต้สำนึกหรือจิตวิญญาณของเรานะคะที่เราตามหาอยู่นะคะ ในส่วนนี้นะคะยังบอกว่านะคะสิ่งที่เราตามหาเนี้ยนะคะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะเป็น สนามแม่เหล็ก มันเหมือนสนามแม่เหล็กก็เรียกกฎแรงดึงดูดสนามแม่เหล็กที่ทรงพลังกำลังดึงดูดมาอย่างตัวเรานะมาอย่างตัวคุณเองนะคะ เครื่องนำทางนี้นะคะ มันจะมีเขาเรียกว่า มันจะมีบางสิ่งบางอย่างเหมือนคุณรู้ภายในของคุณเหมือนบางสิ่งบางอย่างที่จะส่งข่าวสารมาถึงคุณอาจจะเป็นข้อความข่าวสารจาก YouTube อาจจะเป็นข้อความข่าวสารจากใครบางคนนะคะทำให้คุณได้รับรู้รับทราบว่าเอ๊ะจริงๆนี่คือสิ่งที่คุณตามหาอยู่จริงๆใช่ไหมนะคะ เขาบอกว่า จริงๆสิ่งที่เราตามหานะคะ มันจะเรียกว่าจักระหัวใจนะคะที่เขาเรียกว่าเมอร์คบะ นะคะ จริงๆอันนี้เราจะหาข้อมูลมาจาก YouTube นะคะสิ่งที่ฉันเปิดไพ่ขึ้นมาและฉันก็อยากรู้ค้นฟ้าโดยครูบาอาจารย์ผู้รู้หรือเขาเรียก YouTube นั่นแหละ Google อะไรแบบนั้นแหละทำนองนั้นแหละในโลกสมุดในห้องสมุดในโลกใบนี้แหละแล้วก็ถ่ายทอดออกมาเป็นคำพูดที่ฉันอยากจะพูดกับจิตใต้สำนึกของฉันเองหรือคุณจะฟังไปก็ได้นะคะ นะเขาบอกว่าเมอร์คบะอันนี้คือ มันเป็นภาษาฮิบรูตั้งแต่สมัย อียิปต์โบราณนะคะ เขาเรียกว่าราชรถหรือยานพาหนะแห่งทวยเทพนะคะ คล้ายๆเหมือนกับ chariot นั่นแหละนะคะ เขาบอกว่ามันจะเป็นพาหนะหรือเป็นสนามแม่เหล็กที่กำลังดึงดูดตัวคุณไปนะคะ เครื่องนำทางแก่นแท้ทางจิตวิญญาณของคุณนะคะ บางครั้งบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้หรือไม่รู้นะคะ มันจะเป็นตัวแทนทั้งเบื้องล่างและเบื้องบนในสิ่งที่เราเห็นและไม่เห็นนะคะ ในสิ่งที่เป็นอยู่และไม่ได้เป็นอยู่ ซึ่งในการรังสรรค์อะไรคะ ในการรังสรรค์สิ่งต่างๆที่คุณจะทำออกมา ไม่ว่าจะเป็นความคิดการใช้การดำเนินชีวิตในการทำงานอะไรก็แล้วแต่ของชีวิตของคุณนะคะ การรังสรรค์นี้นะคะ ถ้าเราเข้าใจในโครงสร้างที่สมบูรณ์แบบ ความรู้ทั้งหมดทั้งมวล ทั้งที่ใช่และไม่ใช่นะคะ มันจะรวมพลังนะ หยินและหยาง เพศชายและเพศหญิงนะคะ เกี่ยวกับการรังสรรค์ทั้งหมดทั้งมวล และดำรงการ นะ การคงอยู่ของคุณของตัวเรานะคะ กุญแจที่ไขไปสู่ประตูนะคะ ในทุกมิตินะ คือการส่งสัญญาณมาสู่หัวใจของคุณ และทำให้คุณตื่นขึ้น นะคะ โดยที่นะคะ ตื่นขึ้นบนเกตเวย์ หรือตื่นขึ้นบนเนี่ยในโลกเราเนี้ยนะคะ ในจักรวาลเนี้ยนะคะ เพื่ออะไรคะ เพื่อเติมเต็มสิ่งที่ยังบกพร่องของคุณอยู่นะคะ สิ่งต่างๆที่ถูกรังสรรค์ ความเป็นจริง ในมิติต่างๆ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เราจะรู้สึกเหมือนว่า มันจะมีอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ทับซ้อนกันบางสิ่งบางอย่างนะคะ คล้ายๆเหมือนพลังงานแสงความรู้สึกนะคะ หรือเซนส์จิตวิญญาณอะไรของเราอะนะคะ นะ ตรงนี้นะคะ ในส่วนตรงนี้มันจะรวมเป็นพลังงานนะคะ มันจะรวมเป็นแบบวงกลม มันจะขยายพลังงานได้มากขึ้น เหมือนแผ่นดิสที่มันขยายพลังงานในตัวของคุณ ในจิตวิญญาณของคุณ ในขณะที่คุณกำลังค้นหาตัวจริงของคุณ ความจริงของคุณ จะทำให้คุณเข้าใจมากขึ้น เข้าใจชีวิตของคุณ เข้าใจหัวใจของคุณ เข้าใจจิตวิญญาณของคุณ พอคุณเข้าใจ คุณจะทำลายพลังงานความหวาดกลัวของคุณให้มันหายไป ทั้งยังปลดปล่อยให้พลังนะคะ ความกลัวของคุณเนี่ยนะหายไป พลังงานที่เข้มแข็งหรือแข็งแกร่งของคุณเนี่ยมันจะออกมานะคะ โลกและจิตวิญญาณนะคะ หรือเขาเรียกว่าโลกกายทิพย์ของคุณเนี่ย นะคะ ก็จะแสดงตัวตนของคุณออกมาอีกนะ พลังงานของคุณที่จริงๆที่แท้จริงของคุณ ที่คุณกำลังค้นหาตามหาว่าคุณนั้นเป็นอะไรอยู่นะคะ ในที่สำคัญนะ ตรงเนี้ยถ้าคุณค้นพบเจอนะคะ คุณกำลังจะรู้สึกเหมือนว่าคุณจะได้รับความรัก พลังงานความรักจากจักรวาล พลังงานความรักที่คุณกำลัง ได้ถูกรู้สึกนะคะ ถูกโอบกอด พลังงานความรักโดยไร้เงื่อนไข จะมีบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่คอยปกป้อง จากพลังงานไม่ดี ที่จะมาสู่คุณ บางคนที่เขาบอกว่าปิดเกราะ นะคะปิดเกราะนะคะ chariot ก็คือรถเกราะเสื้อเกราะหรือจิตวิญญาณของเราเนี่ยนะคะมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ปกป้องถ้าเรารับพลังงาน energy ของบุคคลอื่นอะไรก็แล้วแต่ที่เราเรียกว่า sensitive หรืออะไรเนี่ยนะถ้าเรามีตรงนี้เราเข้าใจมันจะมีเหมือน energy ที่ปกป้องเราไว้นะคะจากพลังงานไม่ดีนะคะ นะคะ ทีนี้จิตสำนึกของคุณนะคะหมายถึงว่าเราจะไม่รู้สึกอะไรกับพวกนั้นอีกนะคะแต่จิตใต้สำนึกของเราจะบอกเราแบบนั้นนะคะพลังงานของตัวนี้นะคะเขาบอกว่ามันจะเป็นพลังงานของหัวใจจิตสำนึกจิตวิญญาณของคุณเอง นั่นคือสิ่งที่คุณเป็น ถ้าคุณตื่นขึ้นมาหรือตื่นรู้โดยสมบูรณ์นะคะเราจะมีพลังงานตรงนี้เราจะมีพลังงานความรักต่อตนเองความรักต่อผู้อื่นนะคะความรักจากจิตวิญญาณโดยไร้เงื่อนไข ทำไมคะความหวาดกลัวเราก็จะหมดไปเราก็จะปลดปล่อยมันไปเราก็จะไม่กลัวนะคะ มีพลังงานบางอย่างที่มาปกป้อง อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ทีนี้เพราะฉะนั้นนะคะบางคนที่กำลังตามหา คุณกำลังรู้สึกเจ็บปวดกับบางสิ่งบางอย่างคุณกำลังรู้สึกป่วยเรื้อรังหาสาเหตุไม่เจอนะคะรู้สึกหนักกับสถานการณ์บางอย่างที่มันหนักบีบคั้นนะคะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ ในส่วนของ DNA หรือยีนของตัวเราเองนะคะ ที่ทำให้เราเหมือนนะรู้สึกเหมือนไม่ไหวจะตายสับสนอะไรไม่รู้นะคะ ตื่นขึ้นมารู้สึกเศร้า อาการเศร้าเหล่านี้นะคะจะได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณเพราะคุณกำลังตามหานะเขาเรียกว่าชิ้นส่วนบางส่วนที่หายไปเปรียบเหมือนเรามีคอมพิวเตอร์แต่ชิปนั้นหายไปนะคะส่วนชิปของเรากำลังจะตามหาอยู่นะคะ สาเหตุนะคะที่คุณจะต้องสะสางอดีตโดยคุณจะต้องทำการชะล้างมันออกไป บางคนบอกว่ากำลังพยายามอยู่การชะล้างครั้งนี้มันไม่ได้ง่ายบางครั้งนะคะเมื่อถึงเวลาคุณจะรู้สึก หรือชะล้างมันโดยที่ ไม่นานมันก็จะหายไปไม่รู้สึกมันอีกนะคะและจะมีความสุขกับการดำเนินชีวิตต่อไป นะคะมันจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งในชีวิตเราเท่านั้นที่เราเคยผ่านมาเหมือนประสบการณ์อะไรแบบนี้นะคะและมันก็จะผ่านไปแน่นอนนะคะ งานนะคะ ความขัดแย้งในใจของตนเอง ความขัดแย้งในงานที่คุณทำอยู่เพื่อ วัตถุบางสิ่งบางอย่างเพื่อเงินทองเพื่ออีโก้เพื่อคำเชิดชูสรรเสริญเพื่ออะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังตามหาที่สำคัญกว่าที่คุณอยากทำ นะคะ เงินทองวัตถุนะคะหรือความต้องการของคุณนะมีบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญกว่าที่คุณอยากทำแต่คุณไม่ได้ทำมันนะคะ ทีนี้เรามาไปต่อ การที่เรานอน เช่นเรานอนแล้วเรารู้สึกตกใจตื่นขึ้นมา เรารู้สึกร้องไห้กับความฝันที่เราฝันเราตกใจกับสถานการณ์ที่มันเลวร้ายเราฝันร้าย ร่างกายของเรานะคะกำลังทำงานอย่างหนักเรากำลังรู้สึกสับสนลังเลมีพลังงานอะไรบางอย่างที่มันกำลังดึงรั้งเราไว้เหมือนมีพลังงานที่ดึงเราไปสู่สิ่งที่พลังงานไม่ดีหรือมีพลังงานอีกบางอย่างกำลังจะดึงเราขึ้นมาทำให้เรารู้สึกเหมือนเราสับสน บางครั้ง คุณกำลังรู้สึกเหมือน ตัวแบบลอยๆตัวแบบลอยๆไม่ว่าตอนนั้นคุณจะนอนหรือคุณจะนั่งสมาธิหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาบอกว่า จิตสำนึกของคุณนะคะนะกำลังรู้สึกอยากจะออกมา อย่างเช่นฉันกำลังจะคุยกับจิตใต้สำนึกของฉันอยู่ฉันนั่งอยู่นี่จิตใต้สำนึกฉันอยู่ข้างหน้านะคะคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะคุยกับใครบางคนอยู่ในหัวของคุณ อันนั้นคือเขาเรียกว่าคุยกับตัวเองหรือคุยกับตนเองนั่นแหละ เขาเรียกว่าคุยกับจิตใต้สำนึกหรือจิตวิญญาณของคุณนะคะออกมาอยู่ข้างหน้าคุณ ตอนแรกคุณรู้สึกสับสนตอนแรกคุณรู้สึกเหมือนว่าคุณบ้าไหม คุณกำลังรู้สึกอึดอัดเหมือนฉันพูดในใจกับฉันคนเดียวหรือมันพูดเป็นคำพูดออกมาเหมือนคุณพูดคนเดียวคุณรู้สึกสับสนมาก ทีนี้ความรู้สึกนี้จะค่อยๆหายไป นะค่อยๆหายไปเมื่อคุณเริ่มตระหนักรู้ว่าจิตสำนึกภายในที่มันหายไปนานมันกำลังจะคุยกับคุณหรือเขากำลังจะคุยกับคุณนะ ถ้าคุณคุยกับตนเองคุยกับตัวเองสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะมีการโต้เถียงมีการขัดแย้งแปลว่าจิตใต้สำนึกของคุณนะคะกำลังทำงานนะจิตสำนึกภายในของคุณที่มันหายไปนานนะคะมันกำลังจะกลับมานะคะ มันกำลังจะกลับมาเพราะอะไรนะคะมันจะกลับมาเพื่อตอบ จิตใต้สำนึกของคุณเองความต้องการของตัวคุณเองที่ทำอย่างไรให้มีความสุขนะคะทำสิ่งใดทำอะไรนะคะคุยกับใครคบกับใครสิ่งที่คุณต้องการนั้นมันคืออะไรนะคะอันนี้คือเป็นกุญแจ ที่ตัวฉันก็ต้องตอบตัวฉันตัวคุณก็ต้องตอบตัวคุณด้วยเหมือนกันนะคะ นะคะเขาบอกว่าเมื่อเราเข้าใจนี้นะคะสิ่งนี้นะคะ ที่เราได้กุญแจแล้วเนี่ยเราจะนะคะเขาเรียกว่าอะไรแสง แสงหรือพลังงานนี่แหละนะคะจากผู้คน มันจะมีส่วนสำคัญนะคะให้เราสามารถเชื่อมต่อ พลังงานหรือแสงนี่แหละนะคะ ให้เราสังเกตอาการเหล่านี้นะคะ เมื่อคุณรู้สึกว่า อยู่กับคนเยอะๆนะคะ พลังงานแสงของเรานะ เราจะรับรู้พลังงานของผู้อื่น คนอื่น ที่เขาเรียกว่า Six Sense จิตวิญญาณ จิตใต้สำนึก ความรู้สึกพิเศษนะคะ เราจะรู้สึกเหมือนว่า เอ้ย เราอยู่กับผู้คนมากมาย แต่เรายังรู้สึกโดดเดี่ยว เรารู้สึกโดดเดี่ยว เรากำลังเป็นอะไร เรากำลังรู้สึกเหงา เรากำลังรู้สึกต้องการอะไรไม่รู้ คือเราตามหาไงคะ ถูกไหม ทีนี้ถ้าเราเข้าใจไอ้ความแบบนี้มันจะหายไปนะคะ ทีนี้ เมื่อเรามีแสงนะคะ มีแสง มีเซนส์ มีฌาน มีญาณอะไรแบบนี้แหละที่เขาเรียกสไตล์นี้นะคะ เรานะคะ เข้าใจเรามีความสุข นะ เราจะอยากอยู่คนเดียวนะ ไม่ได้ต้องการผู้คนอื่น ไม่ได้ต้องการผู้คนอื่นนะคะ ไม่ได้ต้องการผู้คนอื่น เราอยู่คนเดียว เรามีความสุข เราไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยว นะคะ เราเข้าใจผู้คน เราเข้าใจตัวตนที่แท้จริงของเรา เราจะไม่เหงา เราจะไม่วิ่งตามหาบางสิ่งบางอย่าง ที่เราคิดว่า ใครบางคนเกิดมาเพื่อเราไหม นะคะ อันนี้นะ อันนี้คือแสงหรือคุณนะ ที่ได้ค้นพบตรงนี้ คุณจะต้องเกิดมาเพื่อบางสิ่งบางอย่างที่คุณตามหาแล้ว คนที่ตามหาแสงหรือจิตวิญญาณหรือจิตใต้สำนึกของตนเองนั้นได้แล้ว คุณจะมีความสุข เมื่อคุณมีความสุข คุณมีความรัก จักรวาลรักคุณ คุณก็จะรักผู้อื่น บางสิ่งบางอย่าง คุณก็ต้องทำงานหรือตอบแทนเพื่อจักรวาลนี้ Earth Healing นะคะ การที่เราจะอยู่บนโลกใบนี้ เกตเวย์ของจักรวาลนี้ ให้มีความสุขโดยการเราเข้าใจหรือ Healing และให้อยู่ในโลกใบนี้ อย่างเป็นมนุษย์เนี่ยมีความสุข เราก็จะต้องช่วยเหลือจักรวาล ช่วยหรือช่วยเหลือผู้อื่น เพราะเราเกิดมาเพื่อ Healing โลกใบนี้ เราเข้าใจแสง เราตามหาพบ เราได้กุญแจไป เราได้รถ เราได้เกาะไป เราได้ รถของทวยเทพไป เราหยุดสับสนวุ่นวาย เราได้คำตอบในชีวิตจิตวิญญาณ เรามาถูกทาง เราได้กุญแจแล้วนะคะ ทำไม อันนี้คลิปนี้ไม่ได้ฟังทุกคนนะคะ บอกหมอบอกเลย คลิปนี้ไม่ได้ฟังทุกคน ฟังเฉพาะผู้ที่ถูกเลือกจากจักรวาลใบนี้ คู่รู้ภายในจิตวิญญาณของคุณที่อยากจะฟัง ที่อยากจะรับสารจากจักรวาล คุณอาจจะเป็นใครก็ได้ในการทำงานของคุณอะไรภารกิจอะไรของคุณ คุณอาจจะได้ทำมันอยู่แล้วนะคะ เพื่อโลกใบนี้เป็นการ healing ผู้อื่นนั่นแหละ Earth Healing นะคะ คือ ผู้รับสารได้ส่งสารให้คุณ นะส่งสารให้คุณปุ๊บคุณก็ต้องทำงานของคุณตรงนี้บางคนก็ทำอยู่แล้วผู้ที่มาฟังคลิปนี้คุณทำอยู่แล้วนะบางคนทำอยู่แล้วเพราะว่าคลิปนี้เจาะจงเฉพาะผู้ที่เป็นเขาเรียกว่าแสงให้ผู้อื่นนั่นแหละเขาเรียกแสงนะคะไม่ว่าคุณจะนิยามตัวเองเป็นอะไรได้ทั้งหมดนะคะแต่นิยามในจักรวาลหรือเกตเวย์เขาจะเรียกว่าแสงนะแสงหรือพลังงาน เราจะไม่พูดถึงรูปกายภายนอกนะคะคำว่าพลังงานนะเราจะไม่พูดถึงรูปร่างหน้าตานะคะเราจะไม่พูดว่าสวยหล่อหรืออะไรเราจะบอกว่า energy พลังงานความเข้มแข็งหรือความแข็งแกร่งหรือ healing เราไม่พูดหน้าตานะคะจิตวิญญาณที่สงบจิตวิญญาณที่อ่อนโยนจิตวิญญาณที่ช่วยเหลือผู้อื่นโดย เขาเรียกว่า ความรักจิตวิญญาณที่คุณมาเกิดคือเป็นผู้ให้โดยไร้เงื่อนไขมีความหวังดีหรือปรารถนาดีต่อผู้อื่นนะคะเห็นผู้อื่นมีความสุขและคุณก็มีความสุขด้วยอันนี้คือจิตวิญญาณแสงที่คุณเกิดมาเพื่อ Earth หรือ Healing ไม่มีจิตวิญญาณอิจฉาริษยาผู้อื่นอันนั้นไม่ใช่อันนั้นเป็นจิตวิญญาณที่มันยังไม่ได้ตื่นรู้หรือมันยังไม่ได้เติบโตหรือมันไม่ได้จิตวิญญาณแสงนะคะอันนี้หมอบอกให้ฟังนะ อันนี้นะคะหมอก็อยากบอกจิตใต้สำนึกของตัวตนของตนเองด้วยนะคะอันนี้ฉันก็พูดกับจิตใต้สำนึกของฉัน วันนี้นะคะ มันมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะที่อยากจะพูดหรืออยากจะถ่ายทอดให้ใครบางคนได้ฟังนะคะโอกาสอันนั้นน่ะ นะการเปิดใช้งานของคุณเนี่ยนะคะได้กำลังเริ่มต้นขึ้นนะคะ บางคนที่มาฟังคลิปนี้มีอาการเครียดเศร้าซึมเศร้าไบโพล่าจิตตกวิตกกังวลกลัวหวาดกลัววิตกกังวลนะคะ นะคะให้คุณนะต้องคุยไม่มีใครนะคะที่จะตอบคำถามให้คุณได้ทุกคนนะคะที่ได้ชมคลิปนี้คุณมีแสงนั้นคุณมีแสงนั้นอยู่ในตัวแล้วแต่ถึงเวลานั้นที่คุณจะอยู่ขั้นตอนไหน1หรือ2นะคะอยู่ขั้นตอนระหว่างสับสนวุ่นวายหรืออยู่ขั้นตอนที่2กำลังได้กุญแจแล้วกำลังได้เกาะไปแล้วได้รถจากทวยเทพไปแล้วนะคะเพื่อจะนำพาชีวิตจิตวิญญาณหรือจิตใต้สำนึกของคุณไปสู่อีกระดับหนึ่งนะคะ ระดับที่คอยช่วยเหลือผู้อื่นช่วยเหลือตนเองก่อนเยียวยาตนเองก่อนแล้วช่วยเหลือผู้อื่นช่วยเหลือโลกใบนี้ให้มีความสุข นะคะ อันนี้เป็นข้อความหรือข่าวสารจักรวาลที่ส่งมายังจิตใต้สำนึกของฉันคือหมอแจนแล้วก็คนที่ได้ชมคลิปนี้เท่านั้นนะคะ ขออนุญาตไม่ให้คนคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกว่าฉันอยากจะรับพลังงานที่ ชัดเจนจากเบื้องบนหรือจักรวาลหรือชัดเจนหรืออะไรก็แล้วหรือมีบางสิ่งบางอย่างที่ฉันกำลังอยากจะฝึกจิตนะคะกำลังอยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างขออนุญาตไม่รับคอมเมนต์ตอนนี้ฉันจะปิดคอมเมนต์ก่อนนะคะเพื่อในการทำงานทางด้านจิตวิญญาณและถ้ามีอะไรที่จักรวาลอยากจะบอกพวกคุณหรือถ่ายทอดฉันจะนำสารเหล่านั้นมาบอกพวกคุณอีกนะคะโดยที่คุณบังเอิญมาชมคลิปนี้ครั้งแรกกำลังงงๆกงๆสับสนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ติดตามในช่อง playlist ที่เป็นคอมเมนต์หรืออะไรก็ได้ถ้าคุณได้ประโยชน์ในคลิปนี้นะคะโดยอยาก donate ขอบคุณฉันนะคะผู้รับสารผู้แปลสารนี้นะคะ โอนเงินเลี้ยงกาแฟฉันได้นะคะ80 บาทนะคะ นะคะถ้าคุณไม่สะดวกก็ขอบคุณมากกดไลค์กด Subscribe ไว้หรือถ้าคุณไม่สะดวกคุณกล่าวขอบคุณแล้วก็นะคะขอบคุณที่คุณได้รับรู้ข้อความข่าวสารนี้จากจักรวาลคุณแค่ขอบคุณคุณแค่บอกว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณตัวฉันเองที่ได้รับสารนี้แค่นั้นเองง่ายๆนะคะคลิปนี้ฉันนะคะขอจบแค่นี้นะคะ ถ้าท่านใดไม่เข้าใจสามารถฟังซ้ำได้ฟังซ้ำคิดพินิจพิเคราะห์บางสิ่งบางอย่างในขณะที่คุณฟังครั้งแรก จิตวิญญาณของคุณอาจจะกำลังสับสนอาจจะกำลังคิดเรื่องอื่นมันจะไม่ได้บันทึกไปในจิตใต้สำนึกของคุณหรือในความรู้สึกของคุณให้คุณฟังบางข้อความจะขาดหายไปในช่วงแรก ถ้าคุณมีสมาธิจดจ่อข้อความจากจักรวาลมันจะสมบูรณ์แบบคุณจะเข้าใจ นะคะย้ำนะคะ โอเคนะคะคุณจะฟังกี่ครั้งหรือกี่รอบก็ได้นะคะขอให้คุณฟังในที่เงียบๆมีสมาธิแล้วก็มีสตินะคะใช้ชีวิตอยู่ในเกตเวย์นี้ในจักรวาลในโลกนี้ด้วยความสุขและความเป็นจริงนะคะคลิปนี้ฉันไปก่อนขอให้มีความสุขทุกคนทุกท่านขอบคุณและสวัสดีค่ะ